การเลือกตู้ครอบพระที่เหมาะสม เป็นการตัดสินใจเลือกซื้อ จึงควรพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ 1. วัสดุ วัสดุแต่ละชนิดให้ความรู้สึกและมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ไม้แท้ ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นธรรมชาติ และคลาสสิก ไม้เทียม มีสีและลวดลายให้เลือก อะคริลิกและกระจก มีความโปร่งใส ทันสมัย 2. ขนาด เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ควรวัดขนาดองค์พระทั้งความกว้าง ความลึก และความสูงให้แม่นยำ เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถวางองค์พระในตู้ได้อย่างพอดี 3. ดีไซน์ รูปแบบของตู้มีให้เลือกหลากหลาย ควรเลือกให้เข้ากับสไตล์ ความชอบส่วนตัว เพื่อให้มีความสวยงาม แบบเรียบง่าย แบบมีลวดลายแกะสลัก 4. ฟังก์ชันเสริม ตู้ครอบพระบางรุ่นอาจมีฟังก์ชันพิเศษที่ช่วยเพิ่มความสะดวกและสวยงามยิ่งขึ้น เช่น ระบบไฟส่องสว่าง ช่วยเพิ่มความสว่างและให้องค์พระดูโดดเด่นมากขึ้น ฐานรอง ช่วยยกระดับองค์พระให้สูงขึ้น ดูสง่างาม 5. การดูแลรักษาความสะอาด เพื่อรักษาตู้ให้ดูใหม่อยู่เสมอ ควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ โดยเลือกใช้น้ำยาทำความสะอาดที่เหมาะสมกับวัสดุของตู้ ใช้ผ้าเนื้อนุ่มเช็ดทำความสะอาดเบาๆ เพื่อป้องกันการเกิดรอยขีดข่วน